ผมเชื่อว่าในเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย มันไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะคนบนเรือเท่านั้นที่รู้เรื่องพวกนี้มันจะมีมากกว่านั้นนะครับ พอมีมากกว่านั้นเนี่ยเดิมทีเมื่อสองปีที่แล้วอาจจะโดนข่มขู่ไว้นะครับ แต่ผมจะบอกว่า บอกข้อมูลผมเนี่ย ผมก็จะไม่บอกว่าคุณเป็นใคร นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้บอกว่า ผมเอาข้อมูลมาจากคุณเพียงแต่ว่า ผมก็จะเอาข้อมูลเนี้ย ไปบอกเจ้าที่ ดี เอส ไอ ให้เจ้าที่ ดี เอส ไอ เนี่ยสืบข้อมูลไปต่อ นะครับสืบข้อมูลไปต่อนะฮะ หรือบางทีเนี่ย ก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่รัฐบางคนนะครับ แอบเก็บข้อมูลวงจรปิดบางตัวที่มีส่วนสำคัญต่อคดีเนี่ยเมื่อสามปีที่แล้วเก็บเอาไว้ แต่ยังไม่กล้าเปิดเผยเพราะว่ากลัวจะว่าตัวเองจะเดือดร้อนกลัวชีวิตครอบครัวจะเดือดร้อน เอามาให้ผม นะครับเอามาให้ผม นะครับ เอามาให้ผมแล้วผมจะบอกว่าผมจะไม่บอกใครว่าเอามาจากคุณ นะครับ มีคนติดต่อมาหาผมตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแบบเงียบๆลับๆนะครับ ว่าคนที่ทำแตงโมเป็นใคร บอกชื่อสกุลหมดแล้วนะครับ แต่มันยังไม่มีพยานหลักฐานไปถึง นะครับ เราจึงพูดไม่ได้นะครับ พูดไปเขาก็เสียหายนะครับพูดไปเขาก็เสียหายนะครับ แต่เขาบอกชื่อผมมาหมดแล้วชื่อสกุลนะฮะ หมดแล้วนะฮะเป็นนักการเมือง เป็นนักการเมืองนะฮะ แล้วผมก็รู้จักด้วย ผมก็รู้จักด้วยนะครับ แต่ผมก็ยังไม่เชื่อนะฮะว่าเป็นคนคนนั้นนะครับ ตราบใดที่พยานหลักฐานแวดล้อมเนี่ยมันยังไปไม่ถึงเนี่ยเราจะไปปักใจเชื่อไม่ได้ ว่าเป็นเขา เพราะบางทีอาจจะไม่ใช่เขาก็ได้นะครับ แต่คนในก๊วนเนี่ยบอกผมมาแล้วเขาเคยอยู่ในวง แล้วเขาบอกนะครับแต่เขาบอกว่า ไม่ให้ไม่ให้ คือไม่ให้ผมไปบอกใครว่าเอาข้อมูลนี้มาจากไหนนะครับ เราก็รู้แล้วว่าเป็นใครเพียงแต่ว่า มันต้องหาพยานหลักฐานให้ไปถึงนะครับ ถามว่าใช่พญาเหินได้ไหมไม่ใช่ครับ นะครับไม่ใช่นะคุณแพร ไม่เกี่ยวกับพญาเหินครับเป็นนักการเมืองนะครับ เป็นนักการเมืองแล้วกัน คือเราทราบชื่อสกุลแต่ มันยังพยานหลักฐานยังไปไม่ถึงนะครับพยานหลักฐานมันไปไม่ถึงพูดไม่ได้นะครับพูดไปเขาก็เสียหายนะครับ พี่เต้เคยพูดคุยกับคนคนนั้นไหมเคยครับ เคยครับ คือ คนที่เป็นนักการเมืองที่เขาสุภาพมีมีเมียเป็นดาราเนี่ย เขาสุภาพเขาก็สามารถแต่งงานมีลูกด้วยกันได้โดยที่เขาไม่ได้ไปรังแก ฝ่ายหญิงก็มีเยอะนะฮะมีบางคนที่ตัณหากลับ มีไม่มีมีมีไม่กี่คนส่วนน้อยนะครับที่โรคจิตนะครับ มีไม่กี่คนนะครับ เพื่อนๆผมหลายคนก็มีแฟนเป็นดารงดารากันเต็มเขาก็มีลุงมีลูกมีเต้ากันมีครอบครัวกัน ก็ไม่เห็นมีอะไรโดยส่วนใหญ่หนุ่มๆเนี่ยก็ จะสุภาพกันนะครับ อ๋อ พอรู้แล้วว่าใคร ชอบไปเที่ยวผับ คือคำว่าชอบไปเที่ยวผับเนี่ยนักการเมืองก็เขาชอบไปเที่ยวไม่ใช่ผับครับเขาชอบไปเที่ยวเล้าเล้าเล้าที่มีเด็กนะครับ เป็นเล้าแบบ เล้าปิดอะเล้าปิด เฉพาะแบบไปทีนึงเสียเป็นแสนน่ะ นะครับ เล้าเนี่ย มีหลายคนนะครับมีหลายคนเข้าไปเป็นกลุ่ม นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เขาไม่ไปทำร้ายผู้หญิงกันโดยส่วนใหญ่เขาไม่ไปทำร้ายผู้หญิงกัน โดยส่วนใหญ่ก็สายเปย์นะครับให้อย่างเดียวสายเปย์ เอ่อบอกว่าพี่เต้ก็ชอบเที่ยวเล้า เที่ยวไม่ได้ครับคนรู้จักเยอะนะฮะ เที่ยวไม่ได้ครับคนรู้จักเยอะ เดี๋ยวมาขอเซลฟี่ ก็โดยส่วนใหญ่อ่ะคือพวกนักการเมืองที่อายุมากๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็สายเปย์นะครับสายเปย์ ส่วนใหญ่สายเปย์แต่ไม่มีแรงนะครับ ส่วนใหญ่สายเปย์ไม่มีแรงบวกกับไวอาก้า <laughs> ข้อดีของนักการเมืองใหญ่ก็คือหนึ่งทุ่มไม่อั้น สองมีไวอาก้าอยู่ในกระเป๋า สามไม่มีแรงนะครับ คือก็มีนักการเมืองหลายคนนะฮะก็ชวนดาราไปนั่งทานข้าวนะครับบางคนก็ไปต่อบางคนก็ไม่ไปต่อบางคนก็เป็นเป็นเมียไปเลยเป็นเมียนักการเมืองเปิดเผยไปเลย นะครับ โดยส่วนใหญ่เขาเขาจะไม่ทำกันนอกจากเป็นมีบางเคส บางเคสที่แบบ อยากได้แล้วเขาไม่โอเคด้วยอ่ะ อยากได้แล้วเขาไม่โอเคด้วยให้เงินเท่าไหร่เขาก็ไม่เอานะครับ เขาก็สู้ดิถูกป่ะ เขาก็สู้ เพราะฉะนั้นศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงมันก็มีเหมือนกันนะบางทีอ่ะ ไม่ใช่ว่ามีเงินอย่างเดียวแล้วจะไปเอาเขาแล้วเขาจะให้มันไม่ได้ง่ายๆนะ โดยส่วนใหญ่เหรอฮะโดยส่วนใหญ่ก็มีแล้วมีภรรยาแล้วแต่อายุมากกันแล้วไงภรรยาก็อายุเท่ากันก็แก่กันหมดแล้วนะครับ เขาบอกว่าคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาที่ชอบมีนาฬิกาเพื่อนป่ะอ๋อคนนั้นสายเปย์นะครับ คนนั้นสายเปย์ใจดีมีเท่าไหร่ให้หมดนะครับ สายเปย์มีเท่าไหร่ให้หมด นะครับชอบสาวๆน่ารักน่ารักสวยๆนะครับแต่คอมเมนต์นะครับไม่มีแรงนะครับ คือไม่ใช่เฉพาะนักการเมืองนะฮะ อดีตนายตำรวจเยอะแยะนะฮะ เหมือนกันหมดนะฮะ ตำรวจตำรวจอดีตนายตำรวจนายทหารก็มีเยอะแยะนะฮะ ส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนๆผมทั้งนั้นนะฮะรู้จักกันหมดแต่ไม่พูดนะฮะ รู้จักกันหมด นี่ก็จะให้ขึ้นต้นอย่างเดียวตอบไม่ได้ครับ ตอบไม่ได้ฮะ <laughs> ตอบไปเดี๋ยวมีปัญหานะครับเอาเป็นว่าเขาบอกมาแต่ผมก็ยังไม่เชื่อนะครับ เขาบอกมาแต่เขาบอกว่ายืนยันว่าใช่แต่ผมก็ยังไม่เชื่อนะครับเพราะว่าพยานหลักฐานยังไปไม่ถึงนะครับ คดีเก่าเนี่ย พยานหลักฐานก็แค่คนบนเรือถูกป่ะ คือถ้าจะให้แน่ชัดเนี่ยต้องไปถามคนบนเรือนะฮะให้คนบนเรือตีกันแล้วจะรู้ ถ้าคนบนเรือตีกันเมื่อไหร่เนี่ยรู้ทันที นี่ก็จะถามอีกแล้วเกษียณไหม นะครับเกษียณไหมมันต้องเกษียณแล้วสิเกินหกสิบแล้ว มันจะมาสี่สิบสามแบบพี่เต้ไม่ได้หรอกนะครับ ถ้าสี่สิบสามแบบพี่เต้เนี่ย เอ่อพี่ <laughs> พี่เต้ไม่ค่อยให้เงินใครนะครับ พี่เต้ไม่ค่อยให้เงินใครนะฮะ พี่เต้ไม่ใช่สายเปย์นะครับ เพราะพี่เต้ยังหนุ่มอยู่ <laughs> มาถามผิวขาวผิวเข้มอีก อะไรเนี่ยบอกพี่เต้กินปี พี่เต้ไม่ได้กินหรอกพี่เต้โดนกินหรือเปล่า